ສະບາຍດີ LT Vision ອອສເຕຣເລຍเตือนพลเมืองเพิ่มความระวังเดินทางไปบ่อแก้ว Smart Travel ซึ่งเป็นเว็บไซต์แนะนำด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลออสเตรเลีย ยกระดับคำเตือนเกี่ยวกับการเดินทางในสปป.ลาวครับ โดยแนะนำให้พลเมืองของออสเตรเลียใช้ความระมัดระวังอย่างสูง เมื่อเข้าแขวงบ่อแก้วสปป.ลาว ซึ่งชายแดนติดกับเมียนมาไทย และสามเหลี่ยมทองคำ จากรายงานเกี่ยวกับคดีอาชญากรรม การค้ายาเสพติด และการชักจูงให้ทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้ครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสถานทูตของหลายประเทศในสปป.ลาว ออกคำเตือนพลเมืองของประเทศตัวเอง ในการเดินทางเข้าไปเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำหลังจากมีรายงานของสื่อต่างชาติเกี่ยวกับการลักพาตัว การรีดไถ และการก่อคดีอาชญากรรมอื่น ๆ ในพื้นที่ดังกล่าว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า ສະບາຍດີ.